ภายในท้องของฉัน มีสัตว์ประหลาดกำลังเติบโตขึ้นมา
ฮาเซกาวะยูเมะ แกเป็นตัวอะไรกันแน่
ทำยังไงดี ต้องรีบทำแท้งแล้ว ก่อนหน้าที่จะเกิดอะไรขึ้นกับอุซึสึเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นคงไม่ยอมให้ฉันทำแท้งแน่
ตอนที่ 5 ตัวอ่อน
ในตอนที่อุซึสึอายุได้1 ขวบ ฉันก็ให้กำเนิดยูเมะที่เป็นสัตว์ประหลาดตัวนั้นขึ้นมาไม่ได้นะอุซึสึ อย่าเข้าใกล้เจ้านั่นนะ เด็กคนนั้น พอเกิดมาก็มีฟันงอกมาครบ แล้วก็เป็นการย้ำว่าตัวเองคือสัตว์ประหลาด แล้วก็ในบางทีดวงตานั่น น่ารังเกียจ เหมือนกับกำลังถูกจับตามองอยู่เลยขอโทษนะ ขอโทษนะแต่ว่า
คงจะให้กำเนิดลูกของฉันสินะ
คุณชิโร่ รีบกลับมาทีเถอะทำยังไงดีและในวันหนึ่ง
มาม่าครับ ทำไมต้องทำร้ายยูเมะด้วยล่ะ
เอ๊ะ เพราะอย่างนั้นฉันถึงชอบความเจ็บปวด ถ้ารู้สึกเจ็บ ก็จะได้รับรู้ว่านี่คือความจริง ฉันไม่ต้องการจูบที่อ่อนโยนหรอก คุณชิโร่ขอร้องละ ช่วยตบตีฉันอีกครั้งได้ไหม
<laughs>
優しくされると切なくなる。冷たくされると泣きたくなる。誰より好きなのに。